สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆ Socialcam ครับวันนี้อาร์มก็กำลังเพิ่งเสร็จงานแล้วก็เลยจะเดินทางไปฟิตเนสนิดนึงหลังจากที่ไม่ได้ไปนานละแต่ว่าช่วงนี้อ้วนขึ้น ครับวันนี้ก็จะมามีเรื่องนะครับฝากถึงคนที่ เขาเรียกว่ากระทำการที่แบบ เขาเรียกว่าขโมยหรือเอาแบบ แอบอ้างคนอื่นไปอะฮะก็คือว่า ตัวอาร์มเองนะครับเวลาลงแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะลงผลงานของอาร์มเองเอาไว้อยู่แล้ว ก็คือว่าจะลงเป็นว่าแบบ before after อะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาร์มไม่ได้ลงโลโก้หรืออะไรอย่างเงี้ยไว้ นั่นก็คือเป็นข้อเสียของอาร์มเองด้วย แล้วทีนี้ว่าวันนี้นะครับก็มีแฟนคลับของอาร์มเนี่ยเข้ามาบอกแบบว่าพี่คะเนี่ยมีคนเอารูปของพี่ที่พี่ไปแต่งหน้าทำผมเนี่ย เอาไปแอบอ้างแล้วก็ไปลงเพจของเอาไปลงเฟซของเขาแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นผลงานของเขาเอง ทีนี้ก็เลยเข้าไปดูครับ ก็เลยเห็น พอทีนี้เขาก็เป็นเอารูปของอาร์มไปจริง ๆ แล้วก็เนี่ยไปบอกว่าเนี่ยเป็นรูปของผลงานเขาแต่งของเขาแต่ง ทีนี้อาร์มก็เลยอยากจะฝากถึงนะครับ คนที่ไม่ใช่แค่คนนี้หรอกหรือคนอื่นๆแล้วกันนะครับ ที่กับผลงานคนอื่นๆด้วยก็ตามที่แบบว่าชอบเอารูปของคนอื่นหรือว่าผลงานของคนอื่นไปแอบอ้างเป็นของตัวเองเงี้ยครับก็อยากจะฝากนิดนึงว่า คุณไม่ควรทำอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าจริง ๆ แล้วอะอะไรที่มันมาจากตัวคุณเองนะครับ ความสามารถของตัวคุณเองนะมันคือสิ่งที่เป็นจุดขายของตัวคุณ การที่คุณเอาผลงานของอื่นไปแล้วบอกว่าตัวเองทำเนี่ยแล้วพอถึงเวลาแล้วคุณทำไม่ได้เนี่ยมันเสียนะครับ แล้วนอกจากนี้เราก็รู้สึกว่าการขโมยทรัพย์สินทางปัญญามันไม่ทำให้ใครเจริญนะครับ อย่าลืมนะเพราะว่าการหลอกลวงใครหรือการโกหกใครไม่ว่าเรื่องต่างๆ ก็ตามนะครับ มัน ไม่เคยทำให้ใครเจริญได้จากการที่ทำสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นแล้วก็อยากจะฝากถึงนะครับ คนที่กระทำการอย่างนี้ให้หยุดซะเพราะว่า มันไม่ดีหรอกครับ ยังไงก็อย่าลืมทำผลงานตัวเอง แล้วก็อาจจะมีผลงานหรือว่าจะเอาผลงานของอาร์มหรือของคนอื่นเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นแบบอย่างเนี่ยอาร์มไม่เคยว่าเลย save ไปได้เลยครับ อยากจะให้เป็นแบบช่างคนอื่นแต่งแบบนี้ หรือว่าอยากช่างคนอื่นเนี่ยอยากจะแต่งแบบนี้โทนนี้ก๊อปรูปไปอะไรอย่างเงี้ยได้ แต่อย่าเอาไปทำแล้วบอกว่าเป็นของตัวเอง เพราะมันทุเรศมากเลยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็นะ เฮ้ยรู้สึกว่าแบบทำงานมาเหนื่อยๆแล้วพอมาเจอเรื่องแบบนี้ก็รู้สึกนิดนึงนะฮะแต่ยังไงก็นั่นแหละครับ มันก็เกิดขึ้นไปแล้วว่าอาจจะเป็นข้อผิดพลาดของอาร์มเองต่อไปก็พยายามจะมาระมัดระวัง แล้วก็ เดี๋ยวจะทำเป็นเขาเรียกว่าเป็นโลโก้แปะไปในทุกรูปแล้วกันเพื่อกันพลาดครั้งต่อไปก็เป็นบทเรียนของอาร์มด้วยไง ก็ฝากถึงนะครับ คนที่อาจจะเคยโดนอย่างนี้หรือว่ากำลังทำอยู่อย่างนี้ก็นะ เลิกซะจ้าจ้าไปแล้วบ๊ายบาย